บทที่หกสิบเก้าพระเจ้าเลียบโลก หลังจากที่พระพุทธเจ้าและพญาอโศกมาพำนักอยู่ที่เมืองไผ่สาลีได้เพียงสิบห้าวัน คณะของอชิตะดาบสก็มาถึง และแล้วอชิตะก็ได้พบกับพระพุทธเจ้าเสียที รวมระยะทางทั้งหมดคิดเป็นเท่าไหร่ท่านพอจะบอกได้ไหมครับ ผมถาม เกือบ สี่พัน กิโลเมตร เขาตอบ โห มหัศจรรย์มากเลยครับสำหรับการเดินทางด้วยเท้า ผมอุทาน ใช่แล้ว พระพุทธเจ้าตั้งใจที่จะเดินทางผ่านให้ครบทุกเมืองที่สามารถไปได้ นี้จึงเป็นมูลเหตุของตำนานพระเจ้าเลียบโลกที่บันทึกไว้ในคัมภีร์โบราณ แต่เนื่องจากมีการคัดลอกต่อๆกันมาเป็นพันปี จึงตกหล่นหรือข้ามบางช่วงบางตอนไปบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา ท่านโพเชเล่า จากนี้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรครับ ผมถามด้วยความอยากรู้ ในค่ำวันหนึ่ง คณะของอาชิตะดาบส เพิ่งเดินทางมาจากเมืองมิถิราแคว้นวิเทหะ ซึ่งเมืองมิถิรานี้ห่างจากเมืองไผ่สาลีไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ราวหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร ใกล้ๆกับจังหวัดชัยภูมิในปัจจุบัน พวกเขาใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้นเก้าวัน เมื่อเข้าเขตเมืองไผ่สาลีที่มีบ้านเรือนประชาชนปลูกติดกันอย่างหนาแน่น จากจุดนี้จะห่างจากพระนครไผ่สาลีราวห้ากิโลเมตร ซึ่งเป็นเขตชุมชนที่กินพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล สมกับชื่อเมืองว่าไผ่สาลี พวกเขาจึงหยุดพักค้างแรมกันที่ชายขอบของเมืองนั้น ท่านโพเชเริ่มเกริ่น ท่านโพเชครับ ลักษณะของเมืองไม่ได้หมายความว่าบ้านเรือนของประชาชนจะอยู่ภายในคูเมือง หรือรอบๆคูเมืองหรือครับ เพราะคณะของอาชิตะอยู่ห่างจากตัวเมืองไปถึงตั้งห้ากิโลเมตร ก็ยังมีบ้านเรือนอยู่กันอย่างหนาแน่น ผมถาม โดยทั่วๆไปก็เป็นอย่างนั้น แต่เนื่องจากที่นี่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ มีผู้คนเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันเป็นจำนวนมาก เมืองนี้จึงขยายตัวออกไปอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะริมถนนหลักที่มุ่งสู่เมือง ท่านโพเชตอบ เอาล่ะ นับจากนี้ เธอจงไปเห็นภาพจากสายตาของอชิตะดาบสเองจะดีกว่า ท่านโพเชพูด ได้ครับ ผมตอบ วันรุ่งขึ้น อชิตะดาบสตื่นแต่เช้าตรู่ คณะผู้ติดตามทั้งที่เป็นกองเสบียง จากการสนับสนุนของกษัตริย์แห่งเมืองอุเชนี และพระเจ้าเสนทิโกศลแห่งสาวัตถี ก็เริ่มหุงหาอาหาร บางพวกเดินออกไปบิณฑบาตในชุมชนตามวิถีของนักพจน์นักบวช บางพวกก็ชำระล้างร่างกายในลำน้ำ วันนี้อชิตะดาบสได้แจ้งกับคณะเดินทางว่าจะหยุดเดินทางหนึ่งวัน เพื่อพักผ่อนกันให้เต็มที่ และแจ้งให้อาสาสมัครออกไปค้นหาข่าวกับชาวบ้านว่า มีใครเห็นคณะของพระพุทธเจ้าเดินทางผ่านมาทางนี้บ้าง เมื่อใครได้ข่าวแล้วให้รีบนำกลับมาแจ้ง เพื่อจะได้วางแผนการเดินทางในวันพรุ่งนี้ หลังจากที่ทุกคนทำกิจวัตรประจำวันเสร็จแล้ว อาสาสมัครทุกคนจึงออกไปหาข่าว แต่เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เป็นจุดที่ห่างไกลเมือง ประกอบกับพระพุทธเจ้าไม่ได้เดินทางเข้ามาทางนี้ จึงไม่มีใครรู้ข่าวเลย จนเวลาเกือบบ่ายสองโมง ก็มีม้าเร็วจากในเมือง ส่งข่าวมาบอกว่า พระพุทธเจ้ากำลังรอคณะของเขาอยู่ ณ ปาวาเจดี อาชิตะและผู้ติดตามทั้งหมด จึงรีบเก็บข้าวของแล้วออกเดินทางทันที เขารู้สึกตื่นเต้นมาก จนไม่อาจจะรอได้แม้สักนาทีเดียว นี่หากเขาทราบว่าพระองค์รออยู่ที่เมืองนี้ตั้งแต่แรก เขาคงจะรีบเดินทางไปพบกับพระองค์ โดยไม่หยุดพักตั้งแต่เมื่อคืนอย่างแน่นอน ระยะทางจากที่เขาพักค้างแรมบวกกับระยะทางที่ต้องเดินอ้อมเมือง จนถึงปาวาเจดีรวมทั้งสิ้น แปด กิโลเมตร เขารู้สึกว่าตอนนี้มันช่างเป็น แปด กิโลเมตรที่ยาวไกลที่สุด ทุกก้าวย่างช่างเชื่องช้าไม่ทันใจ เขารู้สึกถึงความกระตือรือร้นปนความกระหาย ที่จะได้พบพระพุทธเจ้า อย่างยากที่จะหาเหตุการณ์ใดมาเปรียบเปย มันทั้งตื่นเต้น ทั้งประหม่า ทั้งดีใจ และกังวลใจ มันเป็นส่วนผสมของความรู้สึกที่แปลกประหลาด ผนวกกับการเดินทางรอนแรมมานับปี ร่างกายที่อ่อนล้า ข้อเท้าที่เจ็บระบม ผิวหนังที่ไหม้เกรียม เนื่องจากแดดที่แผดเผา ทำให้จิตของเขาแยกออกจากร่างกายอย่างชัดเจน จนรู้สึกเหมือนมีใครอีกคนอยู่ในตัว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับข้า อาชิตะพึมพำในใจ ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในตัวเธอ ผมรู้สึกว่าอยากจะบอกอะไรสักอย่างกับอาชิตะดาบส จึงลองส่งความรู้สึกนี้ไปหาเขา ท่านคือใคร ทำไมถึงมาอยู่กับข้า อาชิตะตอบกลับในความรู้สึกเช่นกัน ผมรู้สึกแปลกใจที่เขารับรู้และมีการตอบสนอง ฉันคือตัวเธอ แต่ฉันมาจากโลกอนาคต ผมทดลองแนะนำตัวกับเขา โลกอนาคตงั้นหรือ อาชิตะถามกลับ เธอเชื่อฉันไหมล่ะ ผมถาม เป็นเรื่องเหลวไหล ฉันน่าจะเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกล จนประสาทเริ่มหลอนแล้วกระมัง เขาคิดในใจ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฉันมีจริง ฉันมีจริง ฉันมาในรูปของความคิด ฉันเองก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่า ฉันจะสื่อสารกับเธอได้ เพราะเธอคืออดีตของฉัน ฉันไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ผมพยายามพูดกับเขาอีก ไม่มีความคิดใดๆตอบกลับมา ท่านโพเชครับ ทำไมอาชิตะถึงไม่เชื่อว่ามีผมอยู่ในตัวเขาณเวลานี้ล่ะครับ ผมถามท่านโพเช เขาก็ไม่ต่างจากคนส่วนใหญ่บนโลกของเธอ ที่เชื่อในจิตสำนึกมากกว่า และมองข้ามเรื่องของจิตวิญญาณ ซึ่งเรื่องของจิตนี้เป็นสิ่งที่ยากต่อการอธิบาย อย่างที่เธอเพิ่งพูดไป และฉันเคยพูดกับเธอว่าจิตไม่มีกาลเวลา หรือพูดอีกอย่างว่าจิตสามารถเดินทางไปได้โดยไม่มีอุปสรรคด้านเวลา แต่มนุษย์ที่เป็นกายภาพมีเวลา มีลักษณะเป็นเส้นระนาบหรือเป็นเส้นตรง คือมีจุดเริ่มต้น มีระหว่างกลาง และจุดสิ้นสุด แต่เวลาของจิตมันจะมีลักษณะเป็นแนวดิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นคือ ในทุกๆช่วงของแนวระนาบที่เป็นเส้นตรงนั้น จะประกอบไปด้วยเส้นแนวดิ่งที่เป็นอนันต์คือ มีสภาวะแบบไม่รู้จบ ดังนั้นผู้ที่เข้าถึงสภาวะการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ เขาจึงเป็นผู้สามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายเวลา ที่มีทั้งแนวระนาบและแนวดิ่ง ซึ่งจะไปตัดกับจุดไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต ท่านโพเชอธิบาย โอ้ สิ่งที่ท่านอธิบายมาทั้งหมดนี้ ไม่ทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นเลย ผมตอบ ไม่เป็นไร ฉันแค่อยากให้เธอรู้ว่า ผู้ที่รู้ความลับเหล่านี้ หรือผู้ที่อยู่นอกกฎเกณฑ์ เขาจะสามารถล่วงรู้อดีต ล่วงรู้อนาคตได้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับจิตที่ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎของสนามแม่เหล็กโลก แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในกฎก็ยังถูกปกปิดเอาไว้เช่นเดิม ท่านโพเชอธิบาย ฟังดูซับซ้อนเข้าใจยากจังเลยนะครับ ที่จริงขณะที่เธอกำลังมากับฉัน ณ เวลานี้ มันคือสภาวะแบบเดียวกันคือ เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นแนวดิ่ง ที่เป็นหนึ่งในขณะจิตของเวลาที่เป็นแนวระนาบ ที่กำลังดำเนินอยู่บนโลกของเธอ เธอลองนึกภาพอย่างนี้ก็ได้ว่า ทุกคนบนโลกต่างมีเส้นเวลาเป็นแนวระนาบ เป็นของตนเอง แต่ละคนมีหนึ่งเส้นเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเกิดและตายไปกี่หมื่นกี่แสนชาติ เส้นเวลานี้ของเธอก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ เส้นเวลาของเธอทุกคนจะดำเนินขนานกันไป แต่จะมีเวลาของจิตที่มีอิสระเหนือกาลเวลาตัดขวางอยู่ ในทุกๆขณะจิต คำว่าขณะจิตนั้น ถ้าเปรียบเทียบกับเวลาที่เป็นเส้นระนาบ จะสั้นกว่าหนึ่งวินาทีประมาณหนึ่งในสามสิบ และในแต่ละขณะจิตนั้น ก็จะมีเวลาเป็นแนวดิ่งอีกยาวนาน จนไม่สามารถนับได้ หรือที่เธอเรียกว่าเป็นอนันต์ เธอลองคำนวณดูก็ได้ว่า แค่หนึ่งวินาทีประกอบด้วย สามสิบ ขณะจิต และในแต่ละขณะจิตนั้น ก็มีเวลาที่ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดตรงกลาง และไม่มีจุดสิ้นสุด ตลอดทั้งชีวิตของเธอ ตลอดทุกภพชาติของเธอ เธอคิดว่ามันจะมีช่วงขณะจิตที่มากมายขนาดไหน พอแล้วก็ได้ครับ ผมว่าท่านอธิบายอย่างไร ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เอาไว้ผมจะทำความเข้าใจมันด้วยตนเองก็แล้วกัน ผมแค่แปลกใจเกี่ยวกับเรื่องของกาลเวลาเท่านั้นเองครับ ผมพูด จากนั้น อาชิตะก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินไปจนถึงปาวาเจดีในเวลาค่ำพอดี ภาพที่ผมเห็นขณะนี้คือ มีกำแพงเตี้ยๆสูงราวหนึ่งเมตรครึ่ง มันเป็นกำแพงที่จงใจสร้างให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายใน อาณาเขตของกำแพงนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละประมาณห้าร้อยเมตร ด้านนอกกำแพง ประดับประดาด้วยโคมไฟ มีช่องเล็กๆบรรจุตะเกียงน้ำมันจำนวนมาก ทำให้บริเวณนั้นสว่างไสวราวกับมีเทศกาลอะไรสักอย่าง กำแพงแต่ละด้านมีประตูทางเข้าทั้งสี่ทิศ เมื่อเดินเข้าไปในประตูนั้น ก็จะเห็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก สูงประมาณ ห้าถึงหก เมตร ก่อด้วยอิฐฉาบปูนจำนวนมาก เรียงเป็นแถวมุ่งตรงไปสู่จุดศูนย์กลาง เมื่อมองไปที่ปลายทางของแถวเจดีย์เล็กๆเหล่านั้น จะมีสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตมโหฬาร ด้านบนสุดเป็นเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยมลักษณะคล้ายพระปรางเมืองพุทธคยา แต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ตัวเจดีย์ประดับประดาด้วยแผ่นทองคำที่สุกปัง ระยิบระยับราวกับว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญสูงสุด เจดีย์นี้ตั้งอยู่บนฐานที่ลดหลั่นกันสองชั้น สร้างจากหินศิลาแลง ชั้นแรกกว้างราว เจ็ดสิบ เมตร ชั้นที่สองกว้างราว ห้าสิบ เมตร ชั้นที่สองมีเสาระเบียงคด มีหลังคามุงกระเบื้องดินเผา และมีซุ้มเรือนยอดปราสาทแหลมขนาดเล็ก ล้อมรอบเจดีย์ทองคำ ทุกจุดของสถานที่แห่งนี้ ประดับด้วยไฟจากถ้วยดินเผา ใส่น้ำมันจำนวนนับหมื่นๆดวง ทำให้พื้นที่ทั้งหมดดูสว่างไสวสวยงาม น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งนัก เมื่อคณะของอาชิตะดาบสเดินเข้าประตูทางทิศใต้ ก็เห็นว่ามีศาลาตั้งอยู่ในทุกมุมของกำแพงทั้งสี่ด้าน มีทางเดินเลียบกำแพงตรงไปยังศาลาเหล่านั้น มีคนนั่งอยู่ในศาลากลุ่มหนึ่ง และหนึ่งในคนกลุ่มนั้นกำลังเดินออกจากศาลามุ่งหน้ามาหาผม